ลูกค้าซื้อรถแบบไม่เห็นรถอีกแล้วนะครับขอบคุณลูกค้ามากทำไมหลาย ๆ คนถึงงงว่าเฮ้ยทำไมกล้าซื้อรถแบบไม่เห็นรถราคาเป็นล้านเลยนะเพราะผมการันตีครับซื้อรถกับผมเหมือนซื้อป้ายแดงเลยการันตีศูนย์มีปัญหานะครับเอามาคืนได้เลยถ้ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่แต่ถ้ามีปัญหาหลังขายก็เหมือนป้ายแดงครับพี่อยู่ที่ไหนเอาเข้าศูนย์ที่นั่นเลยผมการันตีให้จ่ายให้ทุกค่าดูแลนะครับผมเหมือนคันนี้ครับ Fortuner ปี 2019 คันนี้ขายลูกค้าไปอยู่ที่ล้านหลักหมื่นเองนะคุ้มมากถามว่าโฉมนี้ผมหาให้ได้ถูกสุดงวดจะอยู่ที่ประมาณหลักแสนนะไม่ถึงล้านและค่างวดอยู่ที่หมื่นกว่าไม่ถึง 20,000 แน่นอนขอสัมภาษณ์นิดนึงเนี่ยสัมภาษณ์แม่นี่แหละอันนี้เป็นคนซื้อเองเลยใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
ใช่ไหมอันนี้มาจากไหนครับ
จังหวัดเลยค่ะ
อ๋อมาจากเลยเป็นไงครับพอมาแล้วมาผิดหวังไหมที่มาไกลขนาดนี้
ค่ะ อ่า ไม่ผิดหวัง
แถวนั้นมีรถมือสองไหม
มีเยอะค่ะแต่ไม่ถูกใจ
อ๋อก็คือไปดูมาแล้ว
เออ ไปดูมาเยอะค่ะ
นะมันต่างกันยังไงพี่อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะแต่เราไม่เอ่ยชื่อไงเราไม่เอ่ยชื่อเขาแต่เราอยากรู้มันต่างกันยังไง
อ่า ต่างค่ะสภาพดีกว่า
ใช่ไหม
อ่า
คันนี้ปี 19 นะไม่ 50,000 นะตอนแรกที่ลูกค้ามาดูเป็นคันไหนนะ
ค่ะ
ตอนแรกลูกค้ามานี่เห็นตัวรถยังครับที่ทำเรื่องอะไร
ไม่เห็นค่ะเดี๋ยวทำเรื่องไว้ก่อน
วางเงิน
เราชอบรถแบบนี้เราจะให้หาคันนี้มาให้ดูเออ
อ๋อใช่ไหมแล้วกลัวว่าไม่กลัวผมเอารถย้อมเอาอะไรมาขายเหรอ
ฮะ ไม่กลัวค่ะเพราะดังขนาดนี้คงไม่ทำหรอก
เออไม่ต่อให้กลัวนะครับมีปัญหาเอามาคืนโอเคไหมเอาไปอยู่ที่รถนิดนึง
อ่า จ้ะ
แล้วเป็นไงครับมาวันนี้หนูนาจัดโปรโมชั่นอะไรให้ครับวันนี้
จ้าโปรโมชั่น100,000แถมค่ะ
หมายถึงว่าได้จริงไหมเงิน 100,000 เนี่ย
ฮะก็ได้ค่ะรถมีส่วนลดค่ะ
ใช่ไหม นะครับ
มีส่วนลดลง 100,000
ถ้าลูกค้ามาไกลนะไม่ต้องห่วงนะครับที่นี่เราให้จริง
อ่า ค่ะ
ยากไหมกว่าจะผ่าน
ฮะไม่ยากค่ะ
นานไหม
บริการดี บริการดีมาก
หลังจากเอกสารครบนานไหมกว่าจะผ่าน
ก็ไม่นานค่ะ
ประมาณกี่วันพี่
ก็ ปกติไม่นานค่ะแต่แค่วันเดียวแต่รอรถค่ะรอรถรถไม่มี
อ๋อรอรถ นะ แล้วกว่าจะหาให้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรถเพิ่งมาแล้วรีบทำนะงานอาจจะยังอันนี้ยังไม่ละเอียดนะ
<laughs> อ่า เออ วันเดียวค่ะรถมาวันเดียว
ก็เรียบร้อยเลย
อ่าเรียบร้อย
นะครับรถมาเมื่อวันก่อนมั้ง
อ่า
เปลี่ยนเอาคันนี้เรียบร้อยโอเคนะครับเนาะยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
อ่า จ้า